เห็นรอยเลยเด้อครับ นี่ เอายกขึ้นเบิ่ง ปาดโธ่ เอ้ย
เต้นออก
ไปยามม่วนเทินบาด โอ้ย โอ้ย ปลาซิวขาว
แต่รุ่นใหญ่นะจ๊ะ
ปาดโธ่
เอ้ย มันเป็นแม่ไข่เลย
แค่ค้างมัน บ่ไข่ดอกปลายาม ปาด เบิ่งหน่อยครับผม ตัวงามเลย อุ้ย บ่แม่นน้อยได้ปลานี่ อ่ะ น้องเพชร
สวัสดีค่ะ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าก็ได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเข้าป่าคือเก่าเด้อจ้ะมื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้มาลงน้ำจ้ะ มาใส่ตุ่มเด้อจ้ะมื้อนี้
ครับผม สวัสดีครับ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับ มื้อนี้ก็พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟซี พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนครับผม มาลองใส่ตุ่มเบิ่งครับว่าสิหมานบ่เนาะน้องเพชรเนาะ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าหาเห็ดมาโดนแล้วครับ อยากกินปลาเนาะน้องเพชรเนาะ ครับผมก็มาลองเบิ่งครับ ไปลุ้นไปชมนำกันครับ เหยื่อก็มีห้ำครับผมนี่
แม่นจ้ะ
กำลังเอาน้ำใส่น้องเพชร เอาน้ำใส่
ใส่แล้ว
ครับผม เอาน้ำใส่แล้วก็ปั้นเด้อครับ ปั้นกลมๆ แล้วก็เอาอันห่อเนาะน้องเพชรเนาะ
จ้ะ
ครับผม แล้วก็มีเหยื่อนำครับ ครับผม ไปลุ้นไปชมนำกันครับ สิหมานบ่มื้อนี้
ไปจ้า
ไปครับ สวัสดีครับ ใส่ตุ่มลังแหลกเนาะ
แม่นจ้ะ
ถือบ่ถือเด้อครับ น้ำหลายแฮง ใส่หันบ่ ให้จมไปโลด ให้จมไปเลย เออ ไป เออ วางเที่ยงๆ
เปียกเลย
เปียกแล้วลงน้ำไป ถ้าขึ้นโคกของบ่เปียกเนาะ <laughs> ไป ลุ้นกันต่อครับ เปียกเลย
มันก็เปียกแล้วเนาะ
หลังแรกเนาะน้องเพชรเนาะ
จ้า
เป็นจั่งใด ถืกบ่อีแม่ คือจั่งเห็นลอยๆ โอ้ ปาดโธ่
ปลาเนาะ
เอ๊ะ ฮุบเลย ฮุบเลย โอ้ ถืกแน่อยู่เนาะ
จ้า
ไป
ใส่ไว้บ่เฮิงปานใดเนาะจ้ะ
ครับผม คือฝนสิตกนี่เนาะ
แม่น
นี่ครับ หลังแรกแหกหมาน
เดี๋ยวหมกหนึ่ง
คือสิได้หมกอยู่ดอกเนาะน้องเพชรเนาะ
จ้า
ครับผม มื้อนี้ก็หาปลาก่อนเด้อครับ
ตัวงามอยู่หน่อย
ตัวงามอยู่ พอได้หมกอยู่ดอกคือ ตัวขาวๆ เนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับ ไป นี่แม่ ลุ้นกัน หลังหน้าครับ หลังนี่เห็นรอยอยู่เด้นี่
จ้ะ
เห็นรอยเลยเด้อครับนี่ นี่ เอา ยกขึ้นเบิ่ง ปาดโธ่
โอ้ย สีคือเนาะจ้ะ
เบิ่งข้างในก่อน มา เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา เบิ่งข้างในเด้อครับ นี่ครับผม หุบเลยแม่ เอ้ย เฮ็ดอ่อนโตนเลยบาดนี่ เอามาเท มาเท เสียงยังบ่ทันมาเด้อครับ ระบบเสียงยังไข่ช่วงใหม่เนาะน้องเพชรเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผม ก็ยังเสียงก็ยังแหบๆ แห้งๆ หายๆ อยู่ครับผม ปาด โอ้ หลังที่สอง
เหลือแรงย้อนอยู่ดอกเนาะ
ครับผม บ่ได้ใส่หลายหลังเด้อครับ เพราะว่าน้ำหลายแฮงเนาะ
แม่นจ้ะ
บ่มีหม่องใส่ครับผม
บ่ทันมีหม่องว่างเนาะจ้ะ
ครับผม บ่ทันมีหม่องว่างครับ ลุ้นกันต่อครับ
หลังนี้เห็นรอยเลยจ้ะ
เห็นรอยเด้อครับ มีลุ้นครับ มีลุ้น
อึบ อึบ อึบ
อึบ ปาดโธ่ ปลาค่อกั้งมัน
แม่นจ้ะ
ปาด
ตัวงามเนาะ
ตัวงามแฮง ทางมาก็ค่อนข้างลำบากเด้อครับ ตกเลย เหยียบก้อนหิน เหยียบก้อนหิน เอาขึ้นมาซะ โอ้ย คักแท้เด้ โอ้ย เอา มา มา โอ้ย ยังแม่นขึ้นสูงเนาะอีแม่ ตกลงหั่น
มาบ่ได้ทางนั้น
อ่ะ โอ้โห โอ้โห เอ้ย
ตุ่มโยด
ตุ่มโยดเลยครับ พูด ปาดโธ่ เอ้ย คัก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  แล้วง่ายอยู่เด้นี่
ผิดแต่บ่มีหม่องใส่เนาะ
อู้ตัวงามแฮง ตัวงามแฮงครับ อุ้ยเป็นตาเฮ็ดผสมแฮงปลาจอมเนาะ
แม่นจ้ะ
คือสิแซ่บ
ปลาจอม
เด้อกับบักพริกหน่วยนี่โอ้ย ไปลุ้นกันต่อครับผม จะได้
เห็นลอยอยู่เด้อ
ลังแหลกได้นี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ลังแหลกเด้อครับแต่ว่าบ่ทันเบิดครับ โอ้ โอ้ เดี๋ยวไปเอาไปเทเอาไปเท ใส่แบบบ่ได้ค้างคืนครับผม มานละเด้อบาดนี้มานละเด้อบาดนี้ กำลังลองครับปีนี้
เทื่อแรกเนาะ
เทื่อแรกเด้อครับ มาลองเมืองก่อนครับผม สนาจังสิเอาจริงครับ อุ้ยตัวงามแฮง ยังอีกจักหลังน้องเพิ่น
สองสามหลัง จักสิถือจักบ่
ไปเอาหลังนั้นก่อน เพิ่นเอาเหงื่อออกก่อนครับแป๊บนึง ครับผมวิธีการเอาเหงื่อออก เหงื่อกระดังสิเห็นเด้อครับ นี่ ลำอ่อนเนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นจ้ะ
ปลายเขาครับผมแล้วก็ อันอย่างที่เห็นนั่นแหละครับผม ไปเอาหลังหน่อย ไปเอา ใส่ไว้แน่นั่นล่ะน้องเพ็ญ เออ หกตัว มาหก ถือบ่ล่ะ
บ่หก
ใส่ไปหกบ่นั่นก็บ่ถือบ่
ถืออยู่
ฮะ ใส่แบบหกๆเลยครับผม น้ำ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  ล้างออกเลย คุณแห้ง นี่ครับบื้อหลังนี่ สมหกอยู่เนาะหลวงเพชรเนาะ
จ้ะ เดี๋ยว
มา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 ที่ ส้มนี่สิเต้นออกได้นี่ เอา เอ้ยตัวงามแฮะ บาด เป็นตะมกใส่ผักขะแยงเนาะ
แม่นจ้ะ
เอ้ยใส่ยอดผักขะแยงครับผม ตำเครื่องดี
แหล่แรงอยู่เด้อจ้ะ
ๆเอ้ยแซ่บ เอ้ย
เต้นออก
ไปพยายามม่วนเทินมา จักสิถือจักบ่เนาะ
แม่นจ้ะ
ปลาซิวเขาก็มีเด้อครับนี่ ปลาขาวปลาขาวม่นเนาะหลวงเพชรเนาะ
จ้ะ
ครับผมไป ลุ้นกันต่อครับ เป็นได้หลังน่ะ คือบ่อีแม่
เห็นลอยบ่หลาย
ไว้มาพี่ไว้มาพี่ โอ้ ฮุบเลยฮุบเลย
กินหุบบ่ได้
เป็นหยังจะฮุบบ่ได้
เจ็บมือ
เท่เท่เท่ โอ้มานอยู่เดิน ไปล้างไม้
จ้ะ
อู้หลังนี่คือตึงตังตึงตังแล้วน้องเพ่น้
อุ ยอุ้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 ยสิออกแล้วอ้าย
เอ้ยสันออกสันออกล้างออกปลาซิวเข่าตัวนั้น
แม่นตัวใหญ่
จุ่มน้ำจุ่มน้ำซะก่อน
จุ่มหยัง
ล้างห้ำออกตัว เอ้ย
ตัวใหญ่แฮะ
ปลาซิวเข่าตัวงามๆฮุบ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 
ใส่บ่หึง
พูดนะ อุ้ยตัวงามแฮะ
ใส่เฮ็ดปลาสม
อุ้ยปลาซิวเขามาเบิ่งใกล้ๆนี่ นี่ครับ
ตัวใหญ่ๆ
โอ้ใหญ่ๆงามๆเลย อุ้ยปลาซิวเขา
แต่รุ่นใหญ่นะจ๊ะ
ปาดโถ
เอ้ยมันเป็นแม่ไข่เลย
แค่ค้างมัน บ่ไข่ดอกปลาหยังปาดเบิ่งหน่อยครับผม ตัวงามเลยอุ้ย เบิ่งได้น้อยได้ปลานี่
ใส่ตาซื่อๆเนาะ
2 โลผมได้นี่เนาะ
แม่นจ้ะ
2 โลกว่าครับผมไปยังอีกหลังหนึ่งครับผม ลุ้นกันต่อครับหลังสุดท้ายครับผม ท้ายสุด
คือว่าเนาะหลังสุดท้าย
คือ ดูนะ เอา
ตัวงามอยู่
ตื่มกันอยู่ดอกปลาซิวเขางามๆมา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 
ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่ๆงามๆเลย เอาตอกลง เอาตองโปกไว้นอกครับนอกน้องเพี้ยนเนาะ
แม่นจ้ะ
ข้าสันเพิ่นเต้นครับเต้นออกเบิดเลย
ตัวงามแฮะ มาแบบฝ่าๆเด้อจ้ะมื้อนี้
มื้อนี้มาแบบฟ้าวๆครับผมเพราะว่าสิได้ไปถือแขกเขานำเนาะ
แม่นจ้ะ
ถือแขกเกี่ยวเขานำครับผมก็สิรีบเมื่อเด้อครับต้องขอโทษขออภัย ในโอกาสนี้นำครับผม เพราะว่าลูกหลานก็ สิได้ไปโจมกระสอบเขาเนาะน้องเพี้ยนเนาะ
แม่นจ้ะ
จักสิไหวจักบ่ดอกสิลองเบิ่งครับผม ไปน้องเพี้ยน
จ้ะ
เอาตุ่มไปตากก่อนจังเมื่อ จะข้าวเพราะว่ารถเพิ่นก็สินัดช่วงบ่ายครับผม ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็หาอยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละครับไป ครับผมตากแล้วก็ จะได้โง่เมื่อเนาะ
แม่นจ้ะ
ตากแห้งๆก่อนครับใส่ตุ่มหกหลังครับมื้อนี้
เจ็ด
เจ็ดบ่น้องเพ่น
แม่นจ้ะ
ครับ นี่ครับม่วนบ่ได้ใส่
เอามาหลายอยู่เนาะจ้ะ
เอามาหลายหลังอยู่เด้อครับ แต่ว่า
10 กว่าเนาะ
หาหม่องใส่บ่ทันได้เนาะน้องเพ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผม ต้องขอโทษขออภัยครับผม จักโลน้องเพ่น
ประมาณ2 โลกว่า
2 โลกว่า
จ้ะ
อุ้ย หมานแล้วมื้อนี้ หมานแล้ว
เป็นตัวงามๆ เนาะ
ครับผม อ่ะ น้องเพชร
จ้า ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วเด้อจ้ะ
ครับผม เบิ่งผลงาน ยอดได้ยอดหมาน
จ้ะ
ยอด
บ่น้อยเด้อจ้ะ แต่ว่าเอาใส่ตะกร้าซื่อๆ เนาะ
ใส่กะต่าครับผม กะต่าใหญ่ๆ ครับผม ปลาก็ยังสดๆ ครับผม
แม่นจ้ะ มื้อแรกลืมติ๊กน้ำ
ติ๊กน้ำ หาบ่เห็นครับผม มันช่วงเปิดฤดูกาลเนาะน้องเพชรเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผม ก็คาดว่าอันเก็บเห็ดบดเห็ดลงแล้วก็สิใส่ตุ่มเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผม ใส่ตุ่มแล้วก็สิ คันแม่นแล้ง น้ำแห้งน้ำขอดก็สิเริ่มสอนแมงตับเต่าเนาะบัดนี้
แม่นจ้ะ
ครับผม ก็สิคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับผม ก็
จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าแหน่เด้อจ้ะ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
ครับผม ขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ ที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบพระคุณทุกการติดตามครับผม ขอบพระคุณทุกๆ พื้นที่ครับผม ภาคใต้ก็มีเนาะน้องเพชรเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ เพิ่นคอมเมนต์มา ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม กะหลายๆ จังหวัดครับผม ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อครับ เอฟซีเบิดสุผู้สุคนครับผม ก่อนสิอำลาพาจากก็ขออำนวยอวยชัย ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอฟซีเบิดสุผู้สุคนครับผม มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองครับผม ให้สมความมุ่งมาดปรารถนา ให้อายุมั่นขวัญยืน อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร ให้ลูกให้หลานไปโดนๆ ครับผม อำลาพาจากแล้วครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ